สวัสดีครับ ผมมาแนะนำการติดตั้งโปรแกรม Format Factory ขั้นตอนแรกนะครับ เราทำการเปิดไป เปิดไปยังโฟลเดอร์ที่เราดาวน์โหลดโปรแกรมมา เมื่อเราเปิดเข้ามาในโฟลเดอร์ที่เราจัดเก็บโปรแกรมแล้ว ให้ทำการดับเบิลคลิกไปที่โปรแกรม เพื่อทำการติดตั้งนะครับ หลังจากนั้นทำการเลือกโฟลเดอร์ที่เราจะติดตั้งโปรแกรมเมื่อ เมื่อเราเลือกเสร็จแล้วนะครับ ให้ ให้กดไปที่ Install และระหว่างนี้เราก็ทำการรอโปรแกรมติดตั้ง เมื่อโปรแกรมติดตั้งสำเร็จแล้วจะมีข้อความขึ้นขึ้นมาที่หน้าจอ ว่าคุณต้องการติดตั้ง Add to Bar หรือไม่ ถ้าต้องการติดตั้งก็ให้ติ๊กถูกที่ช่องนะครับ แล้วกด Next เมื่อกด Next เสร็จแล้ว ก็ทำการกด Finish เป็นการเสร็จสิ้นการติดตั้งโปรแกรม เมื่อเราติดตั้งโปรแกรมเสร็จแล้วเรามาดูวิธีการใช้ของโปรแกรม Format Factory กันนะครับ ว่ามันใช้ยังไง โปรแกรม Format Factory เป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับการแปลงไฟล์ต่างๆ ให้